สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เชื่อได้เลยว่าราคาประเมินเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่หลายๆ คนให้ความสำคัญกับมันค่อนข้างที่จะมากเลยครับ และหลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาเราไปเจอทรัพย์ชิ้นหนึ่งที่ราคาประเมินมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการ เรามีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะทำให้ราคาประเมินมันสูงขึ้นบ้างครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยครับ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องพื้นฐานเลยของการทำราคาประเมินให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าราคาประเมินไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นคอนโดนะครับ วิธีการคิดมันตั้งบนพื้นฐานที่ว่าคำนวณพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของอสังหาริมทรัพย์นั้นน่ะมันมีเท่าไหร่ครับ เราอาจจำเป็นที่จะต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยมันก็คือพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ในห้องคอนโดที่เขาเรียกว่ากี่ตารางเมตรนั่นเองครับ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยของคอนโดเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นทั้งพื้นที่ในห้องและก็พื้นที่ของระเบียงนะครับ หลักๆ คือทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่าพื้นที่ใช้สอย คราวนี้ในส่วนที่เป็นบ้าน เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้นะครับว่าพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยรวมเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใต้หลังคาครับพื้นที่ใช้สอยที่อยู่นอกหลังคาเนี่ยมันจะได้ราคาอีกราคาหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ของโรงจอดรถพื้นที่ของพื้นที่ซักล้าง ซึ่งมันเป็นภายนอกอาคาร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีราคามาตรฐานหนึ่งในการที่จะใช้ในการคำนวณให้กับราคาประเมินนั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคุณมีทรัพย์สินชิ้นหนึ่งที่คุณต้องการวางแผนที่จะลงทุน และอยากจะเพิ่มราคาประเมิน วิธีการทำได้ง่ายๆเลยก็คือเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนั่นเองครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จำเป็นจะต้องการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยที่เป็นพื้นที่ปิด เพื่อที่จะทำให้การพิจารณาราคาประเมินนั้นสูงขึ้นครับ เช่น บางบ้านที่เราได้มาเนี่ยเราอาจจะต่อเติมพื้นที่ด้านข้างขึ้นมาเป็นอีกห้องนึงและทำให้พื้นที่ใช้สอยตรงนั้นเพิ่มขึ้น และตรงนี้ก็จะถูกนำไปพิจารณาในเรื่องของราคาประเมินนั่นเองครับ